รวมทุกไอเดียเด็ดเทคนิคโดนวิถีเกษตรตัวจริงที่ทำแล้วรวย ไม่ต้องมีที่เยอะไม่ต้องทุนหนา ขอแค่ใจพร้อมลุย อยากเริ่ม อยากรุ่ง อย่าพลาด เกษตรเงินล้านเปลี่ยนดินให้เป็นเงิน เปลี่ยนความฝันให้เป็นจริง
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรเงินล้านครับทาง YouTube prd7podcast รายการที่จะพาคุณก้าวไปข้างหน้าในโลกของเกษตรกรรมยุคใหม่ รายการที่จะไม่ใช่เพียงแค่พูดถึงเรื่องดินน้ำปุ๋ยหรือว่าพืชผล แต่เราจะพูดถึงหัวใจของการทำการเกษตรครับที่เต็มไปด้วยความตั้งใจความหวังและการลงมือทำจริง โดยเฉพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ที่กำลังมองหาจุดเริ่มต้นและต้องการแนวทางเทคนิคหรือแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นบนเส้นทางสายเกษตรนี้เป็นไปอย่างมั่นใจมีทิศทางเราเชื่อว่าการเกษตรในวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการปลูกเพื่อขายแต่เป็นการสร้างคุณค่าทั้งต่อคนปลูกต่อผู้บริโภคครับเพราะในแต่เมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงดินมักจะมีเรื่องราวในแต่ละผลผลิตที่เติบโตขึ้นมามีความพยายามมีความรู้และมีประสบการณ์ซ่อนอยู่ นอกจากนี้รายการของเราเองครับคุณฟังยังจะมอบความรู้ที่ใช้ได้จริง ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการผลิตการจัดการปัญหาโรคพืชแมลงหรือภัยธรรมชาติรวมถึงการวางแผนด้านการตลาดการใช้เทคโนโลยีการต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้มีมูลค่าเพิ่มและหลักพิชิตเงินล้านจากการทำการเกษตรครับวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ฟังมาดูเรื่องของการเก็บเกี่ยวลำไยอย่างมีคุณภาพ ต้องมีวิธีการสังเกตหรือว่าพิจารณาความสุกของลำไยอย่างไรนะครับเมื่อพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวหลายคนอาจจะยังดูไม่เป็นโดยเฉพาะเกษตรกรมือใหม่ วันนี้นะฮะจะมีเทคนิคมาบอกรวมไปถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการเก็บเกี่ยวบ้างเป็นช่วงใดนะที่จะได้ราคาดีหรือว่าจะทำให้ได้ลำไยที่มีคุณภาพรสชาติอร่อยนะครับ และกระบวนการคัดแยกเพื่อให้เรานั้นได้ราคาที่ดีมากขึ้นครับ พูดคุยเรื่องนี้กันกับคุณสุพลลิมรัชดาวงศ์หรือว่าเฮียหลีเกษตรกรชาวสวนลำไยจังหวัดจันทบุรีครับ
ผมสุพลลิมรัชดาวงศ์นะครับ หรือว่า จะรู้จัก กันในเขตอำเภอสอยดาวโป่งน้ำร้อนเฮียหลี นะครับ
การเก็บเกี่ยวลำไยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของลำไยด้วย ว่าเจ้าของสวนน่ะ ผลิตได้คุณภาพไหม ผิดในเชิงธุรกิจหรือเปล่าหรือว่าผิดในเชิงที่ว่าอยากทำสวน แต่ว่าไม่มีความรู้ จะแต่งช่อก็เสียดายว่าปีนึงเป็นครั้งเดียว ไม่กล้าแต่งเขาเรียกแต่งให้ขาดหรือว่าแต่งให้มันเหลือน้อยลูก เพราะกรณีลำไยเนี่ยสมมติว่าต้นหนึ่ง200 โลเนี่ยเราแต่งมันก็200 โลไม่แต่งก็200 โลแต่ถ้าไม่แต่งเนี่ยมันเหมือน เปรียบเทียบง่ายๆเลยถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาจะพูดว่าถ้าไม่แต่งก็คือขายให้ตลาดเขมรตลาดกัมพูชา ถ้าแต่งช่อทำให้สวยทำให้ได้คุณภาพก็ไปตลาดจีน ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของสวนแล้วก็ว่าเขาจะมองยังไงมองว่า จะทำให้ได้คุณภาพแบบไหนนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้ก็ยอมรับกันหมดแล้วว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยยอมแต่งลูกกันไม่ยอมแต่งช่อกันเพราะว่า ในสัญญาซื้อขายมันจะระบุไว้ว่า1 2 3 4ราคาเดียวกัน แต่ผมก็พูดตลอดว่า ไอ้1 2 3 4เนี่ยมันแค่ทำในสัญญาแต่จริงๆแล้วว่าเขาต้องการ1 2สัก 70% แล้วก็ เบอร์3เนี่ยสัก 20% แล้วก็เบอร์4เนี่ยสัก 10% รวมทั้งลูกร่วง แต่ส่วนใหญ่จะทำไม่ได้นะครับส่วนใหญ่จะทำไม่ได้ถ้าไม่ตั้งใจทำ
ครับ
ไม่เน้นให้ได้คุณภาพนะครับ คราวนี้การเก็บเกี่ยวมันก็จะทำให้ลำบาก นะครับการเก็บเกี่ยวก็ทั่วๆไปก็คือการถ้าต้นสูงก็เอาใช้บันได พาดแล้วก็ขึ้นไปหักใส่ตะกร้าหรือใส่ตะเข่ง นะครับลงมา แล้วก็คนที่จะ แพ็คลงตะกร้าตัดแต่งช่อลงตะกร้าเนี่ยก็จะเป็นอีกคน ส่วนมากเขาจะทำคู่กัน นะคนงานจะมีผู้หญิงกับผู้ชายหรือว่าผู้ชายกับผู้ชายหรือผู้หญิงกับผู้หญิงส่วนมากผู้หญิงกับผู้หญิงไม่มีส่วนมากจะเป็นผู้หญิงกับผู้ชายผู้ชายก็จะเป็นคนขึ้นต้น ผู้หญิงก็จะใช้ลูกข้างล่างคือเอาลูกเล็กออกพวกไอ้ลูกเล็กๆเบอร์4เบอร์5อะไรเงี้ยออกนะครับทำเป็นลูกร่วงไป แล้วก็เอาลงตะกร้าก็คัดแต่ละเบอร์ คือเบอร์1ก็ใส่เบอร์1เบอร์2ก็ใส่เบอร์2เบอร์3ก็ใส่เบอร์3เบอร์4ก็ใส่เบอร์4จะไปเอาเบอร์3มาใส่เบอร์4เอาเบอร์4ไปใส่เบอร์3ไม่ได้หรือจะเอาเบอร์2ไปใส่เบอร์1ไปยัดไส้ไม่ได้ก็ถือว่าลำไยไม่ได้คุณภาพ เป็นการยัดไส้นะครับ คือลำไยเมื่อก่อนเนี่ยทางเหนือเขาเรียกรวมเบอร์ยัดรวมเบอร์ไปได้เลย แต่ทาง จันทบุรีเนี่ย สร้างมาตรฐานใหม่ด้วยการแยกเบอร์ นะครับจะต้องด้วยการแยกเบอร์ 1 2 3 4นะครับ ถ้าใครทำได้1 2 3เนี่ย เป็นส่วนใหญ่นะประมาณสัก 70% หรือ 80% ก็จะได้ราคาดีครับ เหมือนของผมเนี่ยผมทำได้ เขาขายก็ได้30 บาท32 บาทผมขายได้40 บาท เขาขายได้30 บาทผมขายได้38 บาทอะไรประมาณเนี้ย มีเฉพาะปีนี้แค่นั้นที่ว่า ทางจีนเขาเข้มงวดเรื่องสาร ซัลเฟอร์ตกค้าง เป็นข้อตกลง กันการค้าเนี่ยว่าจะต้องไม่เกิน50 ppm คือ50ส่วนต่อล้านส่วน ซึ่งการปฏิบัติมันทำไม่ได้ ถ้า50ส่วนต่อล้านส่วนนะใช้ซัลเฟอร์ไปอบเนี่ย มันจะไม่คุมทุกพื้นผิวของเปลือกลำไย จะทำให้ลำไยเน่าง่ายครับไม่เกิน 7-8 วันก็เน่าแล้ว ส่วนมากจะเป็น500 600นั่นเลยครับ แล้วก็เขาก็มีพ่อค้าเขาก็มีเทคนิค ที่ทำไงจะปิดท้ายตู้อบน้อยหน่อยปิดท้ายตู้ เพื่อถึงปลายทางเขาตรวจจะได้ไม่เจอสารพิษมากอะไรประมาณนั้นครับ ส่วนเรื่อง ขั้นตอนในการเก็บเนี่ย ก็จะตะกร้าขาวเนี่ยจะประมาณ11 โลครึ่ง ตัวน้ำหนักตะกร้าเลยเนี่ยจะประมาณ โล2 ขีดนะครับ
ครับ
ก็เท่ากับ12 โล 7 12 โล 8คนงานก็จะใส่ประมาณ13 โลรวมทั้งตะกร้ารวมทั้งใบด้วย ใบปิด หน้าตะกร้านะครับป้องกันการช้ำเวลาขนส่ง นะครับถ้าเป็นตะกร้าหูเหล็กก็จะประมาณ17 กิโล แต่บางคนก็ใส่ยัดได้ถึง20 กิโล ยัดได้ถึง20 โลนะก็จะช้ำหน่อยแต่ส่วนใหญ่มาตรฐานเลยคือ17 กิโล เขาเรียกลำไยกำปุก นะครับ ก็มีสอง อย่างอ๋อยังมีตะกร้า5 โล เขาเรียกตะกร้าสีชมพูมี5 โลมี3 โลแล้วแต่เทศกาลครับ
ครับ
ถ้าเทศกาลตรุษจีนก็จะมี3 โล5 โล11 โลครึ่ง นะครับจะมีการแพ็คการบรรจุผลิตภัณฑ์ลงตะกร้านะครับ ก็มีอยู่ 3-4 ชนิดนี่นะครับ แล้วส่วน ลำไยส่วนที่เหลือที่ลงตะกร้าไม่ได้ หรือบางลงหรือบางบริษัทเนี่ยก็จะซื้อไปทำอบ ทำเป็นลำไยเนื้อทองแกะเมล็ด แกะเปลือกแกะเมล็ดแล้วไปอบทำเป็นลำไยเนื้อทองลำไยอบแห้งนะครับ ก็ตลาดจีนเนี่ยแหละตลาดจีนเนี่ย90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย ตลาดภายในนี่น้อยมาก กับ วิธีหนึ่งก็คือ เอาไปอบทั้งเปลือก อบทั้งเปลือกคนจีนก็จะชอบเหมือนกันเพราะกลิ่นมันจะหอมเปลือกด้วย กลิ่นมันจะไม่เหมือนลำไย อบ แกะเปลือก แกะเมล็ดเขาเรียกอบเนื้อทอง อันนั้นจะแพงหน่อยแต่ว่า ส่วนใหญ่คนจีนจะชอบแบบ อบทั้งเปลือก กลิ่นมันจะหอม เวลาเข้าไป ใส่ ปรุงในอาหารเนี่ยเขาจะใช้ ลำไยอบทั้งเปลือกมากกว่าแล้วก็ไปแกะเปลือกออกแล้วก็ใส่ลงไปปรุงอาหารพวกตุ๋น ไก่ตุ๋นหมูตุ๋นอะไรพวกนี้นะครับ ส่งโรงงาน เก็บ อะไรก็เนื้อสดนะ ส่งพวกที่ โรงงานกระป๋อง เป็นผลไม้กระป๋องไป ก็อย่างนั้นก็มีครับ มันมีอยู่ 3-4 ชนิดด้วยกันครับ รายละเอียดก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับ ในการเก็บ ในการแพ็คนะครับ
พักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรับฟังรายการกันต่อครับ
คุณกำลังฟัง prd7podcast
กลับเข้าสู่รายการเกษตรเงินล้านทาง YouTube prd7podcast กันต่อครับช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันต่อกับคุณสุพลลิมรัชดาวงศ์หรือว่าเฮียหลีเกษตรกรชาวสวนลำไยจังหวัดจันทบุรีครับ
ลำไยถ้าทำต้นฤดูก็คือ พ่นสารที่บังคับให้มันออกดอกนะต้นกุมภาเนี่ย มันก็จะไปถูกช่วงฝนตกพอดี ฝนก็ปลายเมษาฝนก็เริ่มมาแล้ว พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา จะโดนฝนประมาณ4 เดือน4 เดือนก็ทำให้ลำไยได้คุณภาพ เพราะการเราให้น้ำทางดินกับ ระบบน้ำเนี่ยกับฝนธรรมชาติเนี่ย น้ำธรรมชาติจะดีกว่าครับ เพราะมันให้ความชื้น ทั้งความชื้นสัมผัสด้วยแล้วก็ความชื้น ในดินด้วย นะครับอันนี้จะดีกว่าแต่ว่าถามว่าทำ ออกจาก เดือนนี้ได้ไหม ก็คือ ลาดประมาณมิถุนา ช่วงฝนแรกฝนรอบเดือนพฤษภา ลำไยมันจะเริ่มไปใบแก่ประมาณปลายพฤษภาต้นมิถุนาก็จะเริ่มลาดกัน ลำไยรุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ รุ่นปริมาณมากประมาณ 60% ของผลผลิตทั้งหมด ผลผลิตนอกฤดูนะครับประมาณ60 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นออกฤดูแรกคือเดือนกันยาเนี่ยเก็บเกี่ยวเดือนกันยาเนี่ยก็จะประมาณ ไม่เกิน 35% ครับนอกนั้นก็จะเป็นเก็บเกี่ยวปลายกุมภามีนาพอเมษานี่ก็เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำกันแล้วเมื่อก่อนทำถึงเดือนพฤษภา พอเมษานี่ทุเรียนออก ลงหรือบริษัทที่ซื้อขายผลไม้ซื้อขายลำไยเนี่ยเขาก็จะมุ่งเน้นไปทางซื้อขายทุเรียนมังคุดกันครับ ก็การทำให้ได้คุณภาพเนี่ยก็ เชิงเกษตรอินทรีย์อ่ะ เราเน้นเรื่องคุณภาพส่งออกไม่ค่อยได้หรอกครับ เกษตรอินทรีย์เนี่ยมันเป็นตลาดเฉพาะ นะครับหนึ่งผิวไม่สวย สองผลไม่โต คนซื้อก็อยากได้ลำไยลูกโตๆนะครับ แล้วก็ ต้องผิดกึ่งอินทรีย์กึ่งเคมีครับ เพียงแต่ว่าเราต้องเลือกเคมีที่เราจะใช้ว่ามัน มีสารพิษตกค้างไหม มันอันตรายกับผู้บริโภคหรือเปล่าถ้า ตัวไหนที่อันตรายที่เขาห้ามอยู่ 6-7 ชนิดเนี่ยเราก็จะไปใช้ ก็ใช้ตัวที่เขาไม่ห้ามนะครับแล้วก็ก่อนเก็บประมาณ1 เดือนเนี่ยคือลำไยเนี่ย ช่วงอายุเก็บเกี่ยวเนี่ยที่มีคุณภาพที่สุดก็คือ6 เดือน 15 วันหรือ195 วันถึง205 วัน ช่วงนี้จะเป็นช่วงลำไยที่มีคุณภาพที่สุดครับ ถ้าเลยจากนี้ไปแล้วไป210 วันอะไรไปแล้วเนี่ยยกเว้น ช่วงที่มันไปติดหน้าหนาวช่วงโตหน้าหนาว ช่วงนั้นก็จะนานหน่อยประมาณ7 เดือน ก็คือประมาณ210 วัน แต่ถ้าออกช่วงเดือนกันยาตุลาเนี่ย ไม่เกิน200ไม่เกิน200 วันหรือ205 วันครับถ้าเกินไปแล้วก็มันจะแก่เกินไปละ ลำไยอ่ะถ้าพูดถึงผู้บริโภคจะซื้อ มาภายในบ้านเนี่ย ก็เราก็แกะดูนะครับแกะดูถ้าเนื้อใส มองเห็นเม็ดดำเรื่อยๆอันนั้นน่ะลำไยพอดีเลย พอดีรับประทานนะครับแต่ถ้าเราแกะแล้วเนื้อขุ่นลำไยเกินคุณภาพไปแล้วครับ มันคุณภาพมันด้อยลงแล้ว มันก็เหมือนไปกินไอ้อะไรแห้ว ต้มใน น้ำตาลในน้ำหวานนะครับ ถ้าลำไย195 วันถึง200 วันเนี่ยลำไยจะรสชาติจะดีครับ แล้วก็ถ้าหน้าหนาวก็อย่างที่ผมบอกแหละก็ไม่เกิน210 วันครับถ้าผ่านหนาวหนาวมากๆนะไม่เกิน210 วัน ครับ
และทั้งหมดนี้นะครับคือเรื่องราวของการเก็บเกี่ยวลำไยอย่างมีคุณภาพ เชื่อว่าหลายคนคงจะได้เทคนิคแล้วก็ได้ไอเดียนะครับรวมไปถึงช่วงเวลาที่เราจะเก็บเกี่ยวนะครับว่าจะใช้ช่วงเวลาใดบ้างนะครับรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ของลำไยนะครับที่มีมูลค่านะครับแต่ว่า ขายไม่ได้ราคาวันนี้นะครับสามารถนำไปแปรรูปได้นะครับอย่างที่เฮียหลีได้บอกไปแล้วก็เป็นกระบวนการคัดแยกเพื่อให้เรานั้นได้ราคาที่ดีครับติดตามได้ทุกสัปดาห์ทาง YouTube prd7podcast กับสาระดีๆที่เข้าถึงง่ายเล่าเรื่องจากคนทำจริงและมองอนาคตด้วยความหวังที่นี่คือเกษตรเงินล้านก้าวใหม่ของเกษตรกรไทยที่ใครก็เริ่มต้นได้วันนี้หมดเวลาแล้วครับผมปัญชัยสารการผู้ดำเนินรายการลาคุณฟังไปก่อนสวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ทาง YouTube prd7podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี 99.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง 91.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี 90.25 เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด 92.75 เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว 103.25 เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง PRD7 Podcast